ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ดอยต่อ ชาแนล นะครับผม นะ นี่ก็ผู้นำรายการนะครับผม วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศในการปลูกบัวหิมะนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปติดตามรับชมกันดูนะครับผม เดี๋ยวครับ พาไปปลูกบัวหิมะกันครับผม <laughs> อุปกรณ์ที่จัดเตรียมนั้นก็จะมีจอบนะ มีจอบเตรียมจอบไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะไปปลูกกันครับ ครับ ไปปลูกด้วยกันเลย ครับ ตอนนี้ก็ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้นะ ครับ นี่ก็เป็นบัวหิมะนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับจะเป็นบัวหิมะนะครับ อันนี้เป็นต้น เป็นเหง้าของบัวหิมะนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาทำการปลูกนะครับ แต่การปลูกนั้นก็ปลูกไม่ยากนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ครับ ตอนนี้ก็จะทำการปลูกบัวหิมะนะครับผม ก็วิธีการปลูกก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ใส่ขุดหลุมนะครับ 1 จอกนะ ความลึกก็ 1 จอกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่สักสองหัวสามหัวนะครับ แล้วก็กลบดินนะครับ แล้วก็ใส่หลุมต่อไปนะครับผม ใส่เข้าไป ตอนนี้ก็ให้เฮียเบนซ์ใส่สองหัวสามหัวนะครับ แล้วแต่หลุมนะครับ แล้วก็กลบดินเข้าไป สองหลุม สามหลุม ตัวนี้เป็นบัวหิมะนะครับ ปลูกบัวหิมะก็ไม่ยากนะครับ ใส่หลุมลงไป ก็หลุมนี้ก็จะเป็นขุดหลุมนะครับ ความลึกก็ 1 จอก เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป ผมใส่สักสองหัวสามหัวนะครับ กลบดินนะครับ รอให้ออกรากนะครับ ออกรากมาแล้วก็ การปลูกบัวหิมะนี่ก็จะอาศัยน้ำค้างแล้วก็อาศัยน้ำฝนนะครับ นั่นหลุมหนึ่ง หลุมหักไม้ ก็ปลูกไปแล้วนะครับผม มีการปลูกนี่ก็จะปลูก ให้มันเป็นแถวนะครับปลูกให้มันเป็นแถวเว้นระยะห่างประมาณสัก50นะครับ ตรงนี้ สัก50นี่2หลุมนะ 3 กิโล นะครับเว้นระยะห่างเขาสัก50นะครับ50 เซนนะครับ50 เซนนะความลึกของ ก็1จอบนะ เป็นยังถมดินเข้าไปเลย ครบดินเข้าไปนะ ครับก็กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับกับช่อง เหนือดอยต่อ ชาแนลนะครับผม ก็วันนี้มารีวิวฮะปลูกบัวหิมะนะครับ ที่ดอยต่อนะครับ อีกไม่นานครับสถานที่นี้ก็จะบานสะพรั่งไปด้วย ดอกบัวหิมะนะครับ หรือ ก็จะคล้ายๆกับดอกบัวตองหรือดอกทานตะวันครับดอกของมันนะลำต้นก็คล้ายๆกันนะครับ สำหรับวิธีการปลูกนั้นก็มีอยู่หลายวิธีนะครับบางท่านก็อาจจะนำไปเพาะไว้ใน ถุงพลาสติกก่อนนะครับถุงสีดำนะครับแล้วก็ให้มันขึ้นสัก1 ฟุตก่อนแล้วก็นำมาปลูกนี่ก็โอเคก็ได้นะครับผม ที่ผมจะเลือกใช้วิธีนี้ครับ วิธีที่ว่าขุดหลุมแล้วกลบเลยนะครับ ก็รอให้ประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับเราก็มา ดูอีกทีหนึ่งครับถ้ามันต้นมันสูงขึ้นประมาณสัก1 ฟุตหรือ 50 เซน40 เซนนะครับผมแล้วก็มาใส่ปุ๋ยนะ5 เดือนเราก็มาใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็กลบดินนะ แล้วก็เอาดินนั้นเข้ามาคลุมให้เป็นเหมือนรูปเจดีย์นะครับ ที่รอบต้นหรือโคนต้นนะครับ ก็ที่ตรงนู้นผมก็ได้ใส่ไว้นะแล้วนะครับตรงนู้น ที่โล่งนั้นคือใส่ไว้ช่วงก่อนนะครับ ก็ยังเหลือที่อยู่ประมาณตรงนี้ครับ ก็จะใส่เข้าไปเรื่อยๆครับใส่ไปถึงข้างล่างนู่นเลยครับ ใส่ไปถึงข้างล่างนู่นเลยสถานที่ที่จะใส่นะครับ ก็จะมี ก็เป็นที่กว้างอยู่นะครับ
Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, Oh, Friday, Saturday.
นี่ครับผมนะครับ ไปครับผม
Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday,
ใบกดผมเตรียมไว้แล้วนะครับ
oh, Wednesday,
ก็จะนำมาใส่ ก็จะเป็น
oh, Thursday,
หัวหมู นะใส่แล้วก็ใส่เข้าไป
oh, Friday,
ตามเข้าไปเลยสองหัว
Saturday.
สองหรือสามหัวนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย แล้วเราก็ นะครับ ใส่เข้าไป กบดินครับกบดิน
Saturday.
ใส่
เอาถ่ายรูปบ่ถ่ายล่ะ
Oh, Sunday, oh, Monday,
เราก็กบดิน
oh, Tuesday, oh, Wednesday,
นะครับ วิธีการปลูกก็จะมีอยู่หลายวิธีนะครับ สำหรับผมผมจะเลือกใช้
oh, Friday, Saturday.
แล้วแต่ความสะดวกนะครับ สำหรับท่านนะครับที่จะทำการปลูกนะ ผมจะทำการปลูก ใช้วิธีกบดิน บางคนก็อาจจะเพาะไว้ เพาะใส่ถุงนะครับแล้วก็นำมาปลูก ง่ายครับ ใส่สองหน่อนะครับ
Oh, Sunday, oh, Monday, oh, Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday, Saturday.
Saturday.
ใส่ไม่ไปได้
Oh, Friday, Saturday.
Oh, Sunday.